สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วครับ คลิปที่ สองหรือสามก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่คือคูโบต้ารุ่น L สามหกศูนย์แปด นะครับ ดูได้ครับ วันนี้ก็จะมาบอกระบบเกียร์ระบบอะไรต่างๆนะครับ ขอก็ จะอยากฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กำลัง เอ่อหัดขับรถไถใหม่ๆ หรือเพิ่งซื้อไงครับ เริ่มมันที่เบรกก่อนเลยครับ นี่ครับ เบรก มันจะแยกได้ครับ นี่เบรกข้างเดียวนะครับ แต่ถ้าเพื่อ เอ่อสุขภาพของรถหรือ อยากให้รถใช้งานได้นานก็ เหยียบทั้งสองนะครับ เร่งนะครับ เอ่อนี่จะเป็น ไฮดรอลิกหลังหรือพานหลังนะครับ ภาษาบ้านครับ นี่ไฮดรอลิกหน้าหรือพานหน้านี่ครับ นี่ก็จะเป็นคันเร่งล็อกที่ล็อกคันเร่งครับ ดูครับ ในการใช้งานครับ ดูนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็น ที่ใช้เพลา พี ที โอ นะครับ ถ้าถ้าอยากจะขอฝากไว้ด้วยว่าถ้า ไปไถนาธรรม ที่ไถนาธรรมดาก็ ใช้ห้าร้อยสี่สิบธรรมดาก็ได้ครับ ไม่ต้องถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือก็ แล้วแต่ครับ <laughs> ก็บอกไว้เฉยครับ ก็มาดูระบบเกียร์ครับ ระบบเกียร์ก็ไปตามรูปแบบนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์เกียร์สองลงมา เกียร์สามก็จะเป็นไปตามรูปนี้เลยนะครับ จะเป็นไปตามรูปเลย ครับ นี่ก็เป็นเอ่อเพลานะครับ หนึ่งเป็นวิธีแยกเวลาเราทำงานก็ดึงขึ้น ทำงานหนักๆก็ดึงขึ้น ถ้า ไม่ได้ทำอะไรก็ลงปกติ ขาดครับ นี่ก็คือระบบไฟนะครับ ระบบไฟ โอเคนะครับ ไฟต่ำ ไฟสูงครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ประมาณนี้ ครับ นี่ก็ ระบบเกียร์มันจะต้องใช้เอ่อ เอ่อ พร้อมกันทั้งสามอย่างเลยนะครับ ถ้าขาดอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งไปมันก็จะไม่ทำงานเลยนะครับผม ครับ มันจะมีเกียร์ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้จะใช้งานร่วมกันนะครับ ถ้า ตำแหน่งไหนตำแหน่งหนึ่งเป็นเกียร์ว่างมันก็จะไม่ทำงานเลยนะครับ ครับผม นี่ครับ ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ